อันดับแรกเพื่อนๆเข้ามาที่แอป Finviz นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Forex นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Day ครับ
เมื่อเพื่อนๆเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอกราฟตารางนี้นะครับ สีเนี่ยเขาจะบอกถึงว่าสีแดงเข้มก็คือการที่ว่าฐานะติดลบเยอะนะครับ ถ้าเขียว ก็เป็นบวกเยอะนะครับ และด้านล่างก็จะเป็นตารางเกี่ยวกับ ค่าความแข็งอ่อนของค่าเงินนะครับ ค่าแข็งสุดก็จะอยู่ ด้านหน้านะครับ บวกนะครับ ถ้าเป็นค่าอ่อนก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วน USD นี่จะเป็นค่ากลางนะครับ จะไม่มีค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็สามารถดูกราฟได้นะครับเช่นทองคำนะครับเราเปิดดู กราฟขึ้นมานะครับ กราฟทองคำสถานีจะนี่มาเป็น BTC นะครับเราเปิดดูได้นะครับทุกตัว ส่วน หลักๆเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเล่นคู่ cross ก่อนนะครับ ช่วงแรกๆที่หัดฝึกคู่ cross คือคู่ที่มีUSD อยู่ด้านหลัง หรือว่า USD จะอยู่ด้านหน้า ก็แล้วแต่นะครับ นี่คือเป็นคู่ cross ฝึกเล่นพวกนี้ให้ชำนาญก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็นคู่อื่นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วเรา จะเปิดฐานะ buy หรือ sell กับคู่เงินตัวไหนค่าตัวไหนนะครับ อันดับแรกคือถ้าเราเปิดฐานะ buy ค่าเงินตัวที่แข็งเราต้องไว้ด้านหน้านะครับ ค่าเงินที่อ่อน เราต้องนำไว้ด้านหลังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเงินแข็งตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างที่มี NZD นะครับ NZD ค่าเงินอ่อนท้ายตาราง USD นะครับ USD เปิดสถานะอะไรครับ แข็งอยู่หน้าอ่อนอยู่หลัง เปิดฐานะ buy นะครับ ถ้าสถานะ sell ค่าเงินที่อยู่ด้านหลัง นะครับ เราต้องเอามาไว้ด้านหน้านะครับ อะไรแล้วแต่นะครับ ไม่ว่าเป็น EUR USD หรือ JPY แต่ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ ค่า USD นะครับ USD CHF มีค่าที่แข็งใช่ไหมครับ CHF เรา CHF ไว้หน้า CHF เราเปิดฐานะอะไรครับ CHF แข็ง U อ่อน CHF แข็ง เปิดฐานะ sell นะครับ U CHF ติดลบเห็นไหมครับ NU ติดบวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แต่คู่ ค่าเงินนี่ก็จะมีของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปดูว่าคู่ไหนที่มันสลับแล้วก็ใช้กันได้นะครับผมลองดูนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม